นับจากการตามล่าผู้ต้องหาซึ่งมีนักการเมืองท้องถิ่นและนักการเมืองระดับชาติรวมทั้งแรงกดดันจากพรรคการเมืองใหญ่สองพรรคมาเกี่ยวข้อง เพราะสมาชิกมีชื่อพัวพันกับคดีนี้ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่หกกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ คดีนี้เปิดฉากขึ้นด้วยความคลึกโครมเมื่อรถเบนซ์ที่นางปัทมาขับออกจากบ้านพักมาเรียนหนังสือที่สถาบันราชภัฏรำไพพรรณีอำเภอเมืองจันทบุรีเกิดระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ขณะที่เธอขับรถขึ้นที่จอด รถเบนซ์คันงามกลายเป็นจุนเช่นเดียวกับนางปัทมาที่เสียชีวิตอย่างสยดสยอง กรมตำรวจโดยพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกอธิบดีกรมตำรวจ มอบหมายให้พลตำรวจโทณรงค์วิทย์ไทยทองผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ นำทีมตำรวจกองปราบปราม และตำรวจภูธรทำคดีนี้ช่วงแรกก็เกิดความสับสนเล็กน้อยว่าคนร้ายต้องการสังหารใครกันแน่ระหว่างนางปัทมา หรือนายสนิทสามี ซึ่งขับรถเบนซ์คันเกิดเหตุเป็นประจำ ก่อนที่จะสรุปได้ว่าคนร้ายต้องการสังหารนายสนิทโดยลอบผูกระเบิดไว้ใต้ท้องรถในคืนวันที่ห้ากันยายน ซึ่งนายสนิทเดินทางไปเที่ยวที่โรงแรมอีสเทิร์นในตัวจังหวัดจันทบุรี แต่คนร้ายไม่มีโอกาสลงมือจึงปล่อยให้ระเบิดคาอยู่ใต้ท้องรถจนรุ่งเช้านางปัทมาก็ขับรถสามีไปเรียนหนังสือขณะที่ขับรถขึ้นที่จอดใต้ท้องรถก็ไปครูดกับขอบปูนจึงเกิดระเบิดขึ้นส่วนสาเหตุเชื่อว่ามาจากเรื่องการเมืองระดับชาติ โดยนายสนิทกำลังมีปัญหากับนักการเมืองสมุนของรัฐมนตรีคนหนึ่ง ในเรื่องการช่วงชิงเก้าอี้สส ในจังหวัดจันทบุรีรวมทั้งกิจกรรมต่างๆของนายสนิท ตำรวจสืบพบว่านายสนิทและคู่อริมีปัญหากันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆประกอบกับครูทวิน ลูกน้องมือขวาของนายสนิทเริ่มมีความเคลื่อนไหว คู่อริเกิดระแวงจึงส่งสมุนมาจัดการเสียก่อนแต่ก็พลาดไป หลังจากสาวถึงผู้ต้องสงสัยเป็นจอมบงการได้แล้วตำรวจก็เริ่มสกรีนเข้าหาทีมสังหารกระทั่งมาโยงเข้ากับจ่าฤทธิ์จ่าสิบตำรวจทรงฤทธิ์เทวานุรักษ์ตำรวจที่อยู่สพอมะขามจังหวัดจันทบุรีหนึ่งในแก๊งสมุนรัฐมนตรีโดยทำหน้าที่ดูแลกิจการต่างๆในเมืองจันทร์ให้กับลูกพี่ ทีมสืบสวนประสานกับนายตำรวจระดับพันตำรวจโทนายหนึ่งซึ่งจ่าฤทธิ์ให้ความเคารพนับถือขอให้ช่วยเหลือ พันตำรวจโทนายดังกล่าวจึงเรียกจ่าฤทธิ์มาสอบถามด้วยความเคารพและเกรงใจ จ่าฤทธิ์จึงยอมเปิดปากเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ทราบ วันที่สิบเก้ากันยายนตำรวจก็เปิดฉากไล่จับผู้เกี่ยวข้องกับคดีนี้คนแรกคือจ่าฤทธิ์ในข้อหาร่วมกันฆ่านางปัทมาจ่าฤทธิ์ยอมสารภาพทุกอย่างรวมทั้งซัดทอดผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ทั้งหมด นับตั้งแต่การวางแผนผู้ร่วมวางแผนและทีมสังหารตลอดจนการลงมือวางระเบิดโดยจุดวางแผนมีขึ้นภายในอาบอบนวดโรงแรมมโนราจังหวัดระยองเมื่อคืนวันที่สามสิบสิงหาคม จ่าฤทธิ์ซัดทอดว่าผู้เข้าร่วมประชุมวางแผนสังหารนายสนิทประกอบด้วยจ่ามีนายสิทธิพรขำอาจสสกรุงเทพพรรคประชาธิปัตย์สจรักนายเอกสิทธิ์อยู่สุขสจเชียงคานจังหวัดเลย แดงฟูนายโสพลปัทมนุษย์คนสนิทรัฐมนตรี ซึ่งเป็นคนรับงานและใบสั่งฆ่ามาจากเจ้านาย ส่วนทีมสังหารประกอบด้วยจ่าเปียก จ่าสิบเอกนิคมจิตสกุลมือระเบิดซีโฟหมูอาก้านายประสงค์แสงจันทร์ไอ้เนนายเสน่ห์หรือกนกพลเยี่ยมสวัสดิ์คนขับรถ จ่าฤทธิ์ให้การถึงรายละเอียด การประชุมในห้องสูตรบีอาบอบนวดโรงแรมมโนราและในการประชุมสรุปให้จ่าฤทธิ์เป็นคนพาทีมสังหารไปดูตัวนายสนิทโดยนายเสน่ห์จะขับรถพาทีมสังหารมาพบ ที่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีในวันที่ห้ากันยายน หลังจากจ่าฤทธิ์พาทีมสังหารไปดูตัวเหยื่อแล้วทีมสังหารก็พยายามตามฆ่านายสนิทตลอดทั้งวัน โดยแผนแรกให้หมูอาก้าดักยิงถล่มด้วยอาวุธถนัดแต่ไม่มีโอกาสลงมือสุดท้ายจึงใช้แผนสองจ่าเปียกเข้าไปลอบวางระเบิดใต้ท้องรถเบนซ์เป็นระเบิดซีโฟชนิดแสวงเครื่องจุดระเบิดด้วยรีโมทระยะใกล้ เมื่อติดตั้งระเบิดเรียบร้อยและเห็นนายสนิทออกมาขึ้นรถเบนซ์ขับกลับบ้านทีมสังหารก็ขับรถติดตามจ่าเปียกพยายามกดรีโมทแต่ระเบิดไม่ทำงาน ทั้งหมดจึงยกเลิกแผนการและเดินทางออกจากเมืองจันทร์แต่แล้ววันรุ่งขึ้นนางปัทมาก็ขับรถสามีไปเรียนหนังสือที่สถาบันราชภัฏรำไพพรรณี ระหว่างที่นางปัทมาขับรถขึ้นที่จอดใต้ท้องรถก็ไปคลูดกับขอบปูน ระเบิดจึงทำงาน ตำรวจแบ่งทีมรับผิดชอบโดยชุดหนึ่งตามล่าทีมสังหารอีกชุดหนึ่งก็ควานหาพยานหลักฐานมาเสริมคำให้การของจ่าฤทธิ์ให้มีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากขึ้น พยานเสริมดังกล่าวก็คือบุคคลที่อยู่ภายในอาบอบนวดโรงแรมมโนราในคืนวันที่สามสิบสิงหาคมอันเป็นวันที่จ่าฤทธิ์ระบุว่าเป็นวันวางแผนสังหารนายสนิท ต่อมาตำรวจก็ตามจับหมูอาก้าหรือนายประสงค์แสงจันทร์มือปืนอาก้า หนึ่งในทีมที่พยายามสังหารนายสนิทและยังได้ให้ข้อมูลพาดพิงถึงคดีอื่นๆอีกมากมาย และทำให้เห็นภาพว่า ผู้ที่รับงานสังหารนายสนิทนั้นคือบริษัทรับจ้างฆ่ารายใหญ่ของเมืองไทยในปัจจุบันนี้ ผลงานที่ผ่านมาคือ วางระเบิดรถกลมบางกลวย เสียนม้ามวยคนดังของวงการทำให้เมียน้อยกลมบางกลวย เสียชีวิตถล่มอาก้าสังหารต้อยนาทีทองเสียนม้าเมืองโคราชโดยทั้งสองคดีนี้หมูอาก้าเข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะผู้ร่วมลงมือด้วย นอกจากนี้บริษัทรับจ้างฆ่ายังลงมือสังหารแดงโคกปีบอดีตนักเลงเมืองดังปราจีนบุรี ผู้ย้ายมาปักหลักทำไร่ที่เมืองกาญอีกด้วย เรียกว่าแต่ละคดีล้วนแต่สังหารคนดังๆทั้งสิ้น คดีระเบิดสังหารแม่สสคมคาย ยิ่งคลึกโครมมากขึ้น เมื่อตำรวจตัดสินใจเข้าจับกลุ่มนักการเมืองระดับสสคือจ่ามี นายสิทธิพรขำอาจตามมาด้วยปฏิบัติการตรวจค้นซุ้มเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศหลังได้เบาะแสว่าทีมสังหารอาจจะไปหลบซ่อนตัวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านบนภูเขาทองเสี่ยจ้อนแก่งคอย นายสัญญาบุญหลงบุตรชายนักการเมืองคนดังนายเดชบุญหลงแห่งพรรคชาติไทย บ้านเสี่ยเล้งขอนแก่น นายเจริญพัฒนดำรงจิตมังกรอีสานคนดัง ไร่เมืองการของเสี่ยฮุกนายสนธรรัศมีฤกษ์เศษคุ้มพระหล่อของพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ ไร่วัชรวิทย์ของชาติซ้าย นายสมชาติเจริญวัชรวิทย์นายกสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย พร้อมกันนี้ตำรวจก็จับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคนคือสจรักนายเอกสิทธิ์อยู่สุขขณะเดียวกันสองพ่อลูกนายสนิทนางคมคาย ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงผู้บงการในคดีนี้ว่าเป็นนักการเมืองคนหนึ่งชื่อปอ จากคำให้การของนางคมคาย ระบุประเด็นการเมืองว่า ในช่วงที่นางคมคายเข้าสู่การเมืองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อยู่พรรคชาติพัฒนาแต่เมื่อมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นางคมคายถูกตัดออกทำให้นายสนิทผู้เป็นพ่อไม่พอใจมาก และเกิดความขัดแย้ง กับบุคคลในพรรคชาติพัฒนา ทำให้นางคมคาย ย้ายมาอยู่พรรคประชาธิปัตย์ตามสามีคือ นายอลงกรณ์พลบุตร และได้รับเลือกตั้งอีกสมัย เนื่องเพราะ นายสนิทมีฐานเสียงและบารมีมากพอที่เมื่อช่วยใครแล้วก็มีโอกาสได้เป็นสสค่อนข้างแน่ หลังเลือกตั้งไม่นานก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นในเมืองจันทร์เมื่อเกิดม็อบทุเรียนเนื่องจากราคาตกต่ำทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่พอใจ คิดว่านายสนิทและนางคมคายอยู่เบื้องหลังม็อบนี้เพื่อทำลายชื่อเสียงของฝ่ายตรงข้าม สำหรับการจับกุมจ่ามีนั้นกลายเป็นกระแสรุนแรงยิ่งเพราะพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งขณะนั้นเป็นพรรคฝ่ายค้านออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นเกมการเมืองเพราะช่วงที่ตำรวจจับจ่ามีใกล้กับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพอดี ฝ่ายตำรวจก็ยืนยันว่าทำไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏเพราะจากการสืบสวนพบพยานหลักฐานยืนยันว่าจ่ามี เดินทางไปที่อาบอบนวดโรงแรมมโนราจริงตามที่จาริตให้การซัดทอด รวมแล้วช่วงนั้นตำรวจจับผู้ต้องหาได้แล้วสี่คนคือจาริตหมูอาก้าจามีและสจรัก เหลืออีกสามคนที่อยู่ในระหว่างหลบหนีคือแดงฟูจ่าเปียกและไอเน เจ้าหน้าที่เดินหน้ารวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งฟ้องผู้ต้องหาในคดีนี้ทว่าห่วงนั้นเอง ก็เกิดเหตุการณ์ทางการเมืองครั้งสำคัญพลเอกชวลิตยงใจยุทธนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งและพรรคประชาธิปัตย์ สามารถช่วงชิงการตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ โดยนายชวนหลีกภัยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีและพลตรีสนั่นขจรประสาทขึ้นเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย เป็นที่รับรู้กันในวงกว้างว่าตั้งแต่จ่ามีถูกจับพลตรีสนั่นเป็นผู้ออกมาแสดงความไม่พอใจและปกป้องจ่ามีตลอดในฐานะที่เป็นคนดึงจ่ามีเข้าสู่เส้นทางการเมือง หลายฝ่ายจึงกังวลว่าคดีนี้จะเป็นมวยล้มหรือไม่อย่างไรก็ตามตำรวจเดินหน้าสรุปสำนวนสั่งให้คณะกรรมการพิเศษที่กรมตำรวจตั้งขึ้นเพื่อพิจารณาสำนวนก่อนส่งอัยการเขตสองและอัยการจังหวัดจันทบุรี พิจารณาในวันที่สิบแปดโดยมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาและให้กันจาริตเป็นพยานฝ่ายโจทก์เพราะให้ความร่วมมือกับตำรวจจนสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้ อีกสิบวันให้หลังหรือวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนอัยการเขตสอง ที่ตั้งคณะทำงานขึ้นพิจารณาสำนวนประกอบด้วยนายนิทัศน์วโรภาสอัยการจังหวัดจันทบุรีนายอนุสรณ์รัตนดาษและนายธนวัฒน์ว่องไวทวีวงศ์รองอัยการจังหวัดจันทบุรีและผู้ทรงคุณวุฒิอีกสองคนจากกรมอัยการก็มีคำสั่งที่ช็อกไปทั้งสังคมและสวนกับความเห็นของพนักงานสอบสวนโดยไม่ฟ้องจ่ามีและสจรัก แต่ให้ฟ้องจ่าฤทธิ์ที่ตำรวจขอกันตัวเป็นพยานกับพรรคพวกที่เหลือทั้งหมด ในวันเดียวกันนั้นจ่าฤทธิ์ที่ตำรวจพาไปคุ้มกัน ในฐานะพยานปากเอกในค่ายตชด.
ตัดสินใจตายหลังทราบการพิจารณาของอัยการ กระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานากับการไม่ฟ้องจ่ามีสจรักแน่นอนว่าพลตรีสนั่นตกเป็นเป้ามากที่สุดในฐานะเจ้าพ่อกระทรวงที่มีอำนาจมากที่สุดรองจากนายก และผู้ที่แสดงออกในการป้องกันจ่ามีมาตลอด แต่คดีนี้ก็พลิกอีกตลบเมื่อนายอมรอนันตชัยผู้ว่าจันทบุรี ซึ่งเป็นคนเดียวเท่านั้นที่สามารถชี้เป็นชี้ตายในคดีนี้ทำเรื่องที่ได้รับการโห่ร้องชื่นชมเมื่อตัดสินใจแย้งการตัดสินของอัยการเขตสองโดยมีความเห็นว่าควรฟ้องจ่ามีและสจรักเมื่อผู้ว่าแย้งการตัดสินของอัยการคดีนี้จึงยังไม่ปิดฉากเพราะต้องส่งให้นายสุชาติไตรประสิทธิ์อัยการสูงสุดพิจารณาอีกรอบ อัยการสูงสุดแต่งตั้งพนักงานอัยการสามสิบคนร่วมกันพิจารณาสำนวนคดีทั้งหมด ก่อนที่จะเป็นผู้ชี้ขาดในตอนท้าย วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนายสุชาติอัยการสูงสุดก็ชี้ขาดคดีนี้โดยมีความเห็นฟ้องจ่ามีกับสจรักโดยเปลี่ยนจากข้อหาร่วมกันฆ่าเป็นผู้ใช้จ้างวาน ส่วนผู้เกี่ยวข้องคนอื่นๆโดนข้อหาเดิมคือ ร่วมกันฆ่ายกเว้นเพียงจาริตที่ตายไปแล้วไม่มีการนำมาพิจารณา ถึงตอนนี้คดีคงไม่มีการพลิกผันอีกแล้วเพราะคำชี้ขาดของอัยการสูงสุดถือเป็นการสิ้นสุดกระบวนการยุติธรรมในขั้นอัยการขั้นตอนต่อไปคือขั้นสุดท้ายที่ทั้งโจทก์และจำเลยจะขนเอาพยานหลักฐานไปหักล้างกันในศาลซึ่งสามารถพยากรณ์ล่วงหน้าได้เลยว่างานนี้สู้กันถึงชั้นศาลฎีกาแน่นอน ด้วยความคลึกโครมของคดีนี้รวมทั้งความยิ่งใหญ่ความสำคัญของผู้เข้ามาเกี่ยวข้อง และความพลิกผันไปมาของรูปคดีคดีระเบิดแม่สอสอคมคาย จึงคว้าแชมป์คดีอาชญากรรมคลึกโครมที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของคดีคลึกโครม ฆ่าแม่สอสอคมคายซึ่งผู้เกี่ยวข้องล้วนแต่เป็นคนดังระดับประเทศ ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ